สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นใส่หอยแครงจ้ะเออบ้านๆเฮามื้อนี้เนาะได้ผักกาดจองลวกสาวสกลไปตลาดก็เลยเห็นผักกาดจองแล้วก็ได้เห็นหอยแครงเห็นหัวมันใหญ่นะสดๆปากอ้าๆเลยก็เลยเออซื้อมากินกับข้าวปุ้นเฮาดีกว่าก็เลยซื้อมาแล้วก็เอามาตำเนาะแล้วก็ได้ผักสลัดสลัดแก้วอืมสดๆหัวงามๆเลยก็เลยเออเอามากินกับตำบักหุ่งกินกับพี่น้องดีกว่าเนาะมามาเด้อจ้ะมื้อนี้กินปลาแดก <laughs> ได้มากระถินพร้อมได้พี่น้องโอ้ยน้ำลายไหลได้มากระถินพร้อมสาวสกลเอามาแกะเองอืมมื้อนี้ตำใส่หมักพริกสดเด้อจ้ะตำใส่หมักพริกสดจะเผ็ดจะมีความแบบเผ็ดร้อนมากกว่าพริกแห้งนะอืมหวานผักกันจองลวกแล้วหวานนะพี่น้องเนาะ ใส่หมากอ่ามะกอกนำนะพี่น้อง ได้มะกอกมาคุณป้าเรามาขาย ร้านแบบมีพวกอาหารอีสานนะร้านกับข้าวอีสานนะ มีผักกระถิน มีใบยะนาง มีหน่อไม้แบบเนี้ย แล้วก็มีมะกอกนำ สาวสกลก็อิ่มแล้วเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมสาวสกลเนาะมื้อนี้สาวสกลพามากินตำข้าวปุ้นใส่หอยแครงลวกเออแซ่บผักกันจองหวานกินแล้วก็แบบแซ่บนัวเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าหั่นแหละเด้อแล้วก็สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน กดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาเว้านำสาวสกลเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย